แม่กำลังจุบหัวเขา แต่แม่กลับถูกไฟฟ้าดูด เด็กหนุ่มไม่แปลกใจอะไร เพราะเขามีพลังวิเศษ ถ้าเขาแตะไปที่สิ่งที่ตายไปแล้ว มันจะกลับมามีชีวิตทันที ไม่กี่วันที่ผ่านมา เขาวิ่งเล่นกับหมาของเขา แต่หมาน้อยถูกรถชนต่อหน้าต่อตา เมื่อเห็นภาพตรงหน้าทำให้เขาเสียใจสุดซึ้ง เขาตัดสินใจเอามือแตะเจ้าหมาครั้งสุดท้าย แต่ทันใดนั้นกลับเกิดไฟฟ้าช็อตขึ้นทำให้เจ้าหมากลับดาวโลกทันที และนี่คือครั้งแรกที่เขาใช้พลังวิเศษนี้ แต่สิ่งที่เขาไม่ทันสังเกตก็คือ จู่ๆกระรอกแถวนั้นกลับร่วงจากต้นไม้ ต่อมาแม่ของเขาเกิดหัวใจวาย เขาไม่รอช้ารีบเอามือไปแตะแม่ทันที ทันใดนั้นเธอฟื้นขึ้นมาและคิดว่าตัวเองแค่หมดสติเฉยๆ จากนั้นเธอกลับมาทำพายให้เขาต่อ และวินาทีต่อมาเพื่อนบ้านของเขาล้มทั้งยืน เด็กหนุ่มตระหนักได้แล้วว่านี่คือราคาของการใช้พลังวิเศษ ชีวิตแลกด้วยชีวิต ภายในงานศพเขาเจอกับลูกสาวของเพื่อนบ้านทำให้เขารู้สึกผิดสุดๆ และจะไม่แตะตัวใครอีก ตั้งแต่นั้นมาเขาสนใจแต่การทำอาหาร และได้เป็นเชฟที่ยอดเยี่ยม นั่นเพราะไม่ว่าอาหารจะเน่าเสียขนาดไหน เมื่อเขาแตะมันก็จะกลายเป็นอาหารสดใหม่ทันที แต่ในวันนั้นได้มีตำรวจกำลังไล่จับคนร้าย และคนร้ายเผลอร่วงลงมาจากตึก ทันใดนั้นร่างกายดันไปแตะตัวเขาอย่างบังเอิญทำให้คนร้ายรอดตายและวิ่งหนีต่อไป เขารีบใช้มือแตะคนร้ายทันทีเพื่อไม่ให้มีใครต้องตายแทน ทว่าตำรวจเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง เขาจึงตัดสินใจเล่าความจริงให้ฟัง ตำรวจเลยขอให้เขาช่วยปิดคดีฆาตกรรม ไม่นานเขาได้ไปถึงห้องเก็บศพ ตำรวจอยากให้เขาชุบชีวิตเหยื่อเพื่อถามว่าใครคือฆาตกร เขาเริ่มจับเวลาและแตะไปที่ร่างไร้วิญญาณ เหยื่อฟื้นขึ้นมาบอกว่าเป็นเพราะเลขาใช้หมามากัดเขา หลังจากที่ได้ข้อมูลแล้วเขาก็รีบแตะไปที่ตัวเหยื่อทำให้เหยื่อกลับไปนอนฝันดีอีกครั้ง ด้วยวิธีนี้ทำให้ฆาตกรถูกจับกุมในวันต่อมา และไม่นานพวกเขาก็ได้รับภารกิจอีกรอบ แต่ครั้งนี้ศพกลับเป็นลูกสาวของเพื่อนบ้านเก่า เขาเลยได้กลับไปที่บ้านเกิดตัวเอง พวกเขาติดสินบนผู้ดูแลศพ แต่ครั้งนี้เขาบอกว่าขอคุยกับศพตามลำพัง ตำรวจก็ทำหน้างง เมื่อเปิดโลงศพและแตะไปที่หน้าเธอ เธอตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เพราะได้เจอกับเพื่อนวัยเด็ก เขาจึงเริ่มถามว่าใครคือฆาตกร แต่ฆาตกรใช้ถุงคลุมจากด้านหลังทำให้เธอไม่รู้ว่าใคร จากนั้นทั้งคู่ก็คุยกันเพลินจนลืมว่าจับเวลาไว้ และเมื่อผู้ดูแลศพไปเข้าห้องน้ำก็เป็นไปตามคาดทำให้หญิงสาวกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ถ้าคุณมีพลังแบบนี้คุณจะรับไว้ไหม